สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการแกะกล่องของรักครับผมก็เป็นรายการอีกหนึ่งรายการที่ผมชอบที่สุดเลยนะ แต่มาบ่อยไม่ได้เพราะเดี๋ยวเสียตังค์เยอะ <laughs> หลังจากที่ผมได้สัญญา เมื่อคลิปก่อนนะครับ ว่าจะซื้ออันนู้นอันนี้มา เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยครับว่าวันนี้ผมสั่งอะไรไปบ้างนะครับไปดูกันเริ่มจากกล่องไหนดีซ้ายขวาซ้ายขวา เอา กล่องเล็กก่อนละกันเนาะเอากล่องสีเหลืองนี้ก่อน ปึ๊บอันนี้ออกชึบ ปึ๊บปึ๊บ ขออนุญาตแกะสักครู่นะครับ อันนี้คือ กล่องที่หนึ่งของเรานะครับ ก็ต้องโชว์ข้างหลังก่อนเนาะ <laughs> เพื่อเหมือนเป็นการเซอร์ไพรส์ไหม <laughs> เรื่องที่ผมสั่งมานะก็คือ Hell Mode ก็คือต้องเกริ่นสักนิดนึงนะ ก็คือมีคนในคอมเมนต์แนะนำมานะครับว่าเรื่องนี้เหมาะที่จะอ่านมากๆ สนุกมากๆ แน่ๆเราจะสั่งมาทั้งทีนะครับ ของผมมันต้องคุ้มค่าที่สุดอยู่แล้ว ผมก็ไปตามหาในกลุ่มนะครับ ก็ได้โปสการ์ดกับผม ไม่แน่ใจแต่ผมไปหาข้อมูลมาก็คือเป็น เนื้อเรื่องสั้นๆไหม เขาเรียกอะไรเหมือนตอนสั้นๆตอนหนึ่งไหม ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะมันดูเป็นเล่มๆนะดูเป็นเล่มๆ แล้วก็เป็นโปสการ์ด เป็นมือหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยแกะกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยละกัน เดี๋ยวไปดูกล่องต่อไปก่อน เดี๋ยวมาแกะท้ายๆคลิปนะครับ กล่องต่อไป อันนี้ก็ต้องเกริ่นสักนิดนึงก่อนที่จะได้ Hell Mode มาไปเจอ ร้านดีๆร้านหนึ่งมานะครับ แต่เรา ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ ก็ ถูกมากก็เลย ติดสอยห้อยตามน้อง Hell Mode มาเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ชึบ และนี่เป็นหนึ่งเรื่องครับที่ตามน้อง Hell Mode มาติดๆเลยนะ ก็คือเรื่อง กดกาชามาไม่เกลือได้สาวงามมากเหลือสู่ทัพสุดแกร่ง ก็ได้มาในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ เพราะเป็นมือสองนะ แต่ตอนที่ผมดูรูปผมไม่แน่ใจว่า ผมเห็นสภาพว่ามันค่อนข้างแย่คือตรงนี้อึ๊บ แค่มุมยับนิดหน่อยนะเขาบอกว่าตรงนี้มันเหลือง ผมก็คิดว่าเป็นสภาพที่ปกติแต่ที่จริงมันเปียกน้ำมานะ ดูในกล้องมันน่าจะไม่เห็นนะ แต่ที่จริงมันเปียกน้ำมา กระดาษมันจะงอๆเปียกน้ำชื้นน้ำใช่แต่เป็นแค่เล่มหนึ่งนิดเดียวนะครับ นี่ได้มา3เล่ม ทุกคนถ้าไปซื้อแยกนี่เกือบพันนะนี่ผมได้มาถูกมากๆก็ อนุโลมได้ครับกับตำหนินิดๆหน่อยๆนะเราเน้นอ่านอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ถ้าอ่านจบก็คงมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะแต่ผมคิดว่าหลายๆท่านคงอ่านไปแล้วเพราะนิยายเรื่องนี้ออกมานานมากแล้วนะ ผมก็เคยอยากจะอ่านมานานมากเหมือนกันแต่ราคามันแรงสู้ไม่ไหวจริงๆได้เจอราคาถูกมาก็ถือโอกาสสั่งมาเลยกันนะ3เล่ม1 2 3อีกประมาณ2ปีถึงจะได้รีวิว <laughs> นิยายมันอ่านนานอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเล่มนี้กันครับสำหรับคนที่รอคือคุณคนเดียวใช่ไหม ที่รออยู่เดี๋ยวเรา มาเปิดกันนะครับ มาแกะซีลกัน ปึ๊บ ขออ่านข้างๆก่อน เฮลโหมดอยากเล่นโหด อะไรขอโหมดนรกอ๋อ นี่ผมสั่งเล่มหนึ่งมาก่อนเพราะตอนแรกผมจะสั่งมา 1-6 เลยแต่ตัวเองกลัวตัวเองอ่านไม่ไหวแล้วเสียเงินซะเปล่านะครับก็เลยเอามาทีละเล่มแล้วกัน ก็ไปเจอของดีซะหน่อย แกะ อึ๊บอึ๊บ ซื้อมามือหนึ่งแกะเป็นมือสองแล้วทีนี้ใครจะเอาล่ะครับทีนี้ โอ้ เล่มใหญ่กว่ากาชากดกาชาไม่เครือนะ ใหญ่กว่านิดนึง แต่ผมดูหน้าปกแล้วรู้สึกว่ามันสนุกแค่ดูหน้าปกก็รู้สึกว่าสนุกนะมันรู้สึกน้องคนนี้เหมือนอะไรลุงเฟลมากเลย นี่ไงไหน นี่ Special Short Story นี่ไง เรื่องสั้น เดี๋ยวเรามาดูไหนวะ ไหนมันไม่ใช่โปสการ์ดนี่ว่ะ มันคือเรื่อง short สั้นโอ้นึกว่ามีโปสการ์ด ผมเห็น พ่อค้าเขาบอกว่าเป็นโปสการ์ดแล้วก็ คิดว่าเป็นโปสการ์ดอ๋อ โปสเตอร์โบแมนโปสการ์ดเด้อโปสเตอร์จ้ะ โบแมนโปสการ์ด ขออนุญาตเปิดสักครู่โอ้ย เดี๋ยวยับ ทำไมมันติดจัง นี่โปสเตอร์ อุ้ยใหญ่มากเดี๋ยวนอนแล้วกัน โอ้ยเต็มกล้องเลย เป็นโปสเตอร์เล่มหนึ่งนะ เดี๋ยว อ๋อเป็นเรื่องสั้นด้วยข้างหลัง อู้ยาวเลย นี่ ให้ดูอย่างเดียวไม่อ่านให้ฟังเพราะเดี๋ยว spoil เพราะมันก็ต้องเป็น limited นิดนึงอะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมต้องเก็บรักษาไว้ดีมันขนาดเท่าโปสการ์ดไม่น่าจะได้เก็บลงกับโปสการ์ดไปเลย อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูอันนี้สักนิดนึงนะ สภาพอะไรก็มีย่นนิดนึงแต่เราก็ว่าเขาไม่ได้เพราะมันเป็นของมือหนึ่งมันเก็บกับไอ้กระดาษนี้มานานไงมันเลย ยับ อู้ เครน่า โอ้ผมชอบ light novel อย่างตรงนี้เลยเนี่ย ที่มันจะเป็นภาพสีอย่างเงี้ย ผมชอบมากเลยนะ นี่โอ้ ชอบมากเลย ผมเลือกมีเรื่อง Overlord อีกเรื่องหนึ่งแต่อันนั้นก็อ่านไม่จบ ชอบ light novel ตรงรูป แต่ไม่ชอบตรงที่มันเป็นนิยายนี่แหละ มันอ่านเยอะ แต่ผมมั่นใจว่ามีคนแนะนำผมมาขนาดนี้ มันก็ต้องสนุกจนอยากอ่านต่อจริงไหมอ่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ ผมได้สั่งเรื่อง Hell Mode กับกดกาชาไม่เกลือมา สำหรับใครที่มีเรื่องไหนแนะนำมาอีกนะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ผมเป็นพวกโดนป้ายยาง่ายอยู่แล้วนะก็เลยอยากอ่านตามทุกๆท่านที่เคยได้อ่านนะ เรื่องไหนที่แบบเปิดใจกล้าอ่านได้ก็จะซื้อมา เปิดแล้วมารีวิวให้ทุกท่านดูแน่นอนครับ ถ้าใครอยากแนะนำอะไรก็แนะนำมาได้เลยนะ ถือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับอ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วใครรอเล่มนี้ รอผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมเร่งอ่านให้นะครับ เดี๋ยว มารีวิวให้ดูว่าผมความรู้สึกเดียวกับคุณหรือเปล่าอ่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย โอ้ยแสบคอแสบคอ